สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมีของแปลกมาให้เบิ่ง เป็นบักพร้าวครับ แต่ว่าเป็นบักพร้าวหลอด หรือเขาเอิ้นคตบักพร้าว เป็นของหายากครับ ของหายาก ของแปลก ดูรูปทรง ลักษณะครับ ของแปลกหายาก เป็นบักพร้าวหลอด ดูงามสวยครับ รูปทรง สวยมากครับ ครับ ของหายาก ของทนสิทธิ์ครับ ตามผู้เฒ่าเก่าโบราณเพิ่นว่าก็เป็นของทนสิทธิ์นะครับ เป็นของสรรพคุณ ก็เมตตามหานิยม ของค้าขายครับ ของอยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง ชีวิตกะมีแต่พบแต่สิ่งที่ดีที่งามนั่นล่ะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าจั่งซั้น บาดนี้อันนี้คือเป็นบักพร้าวหลอดครับ บักพร้าวหลอด เป็นบักพร้าวหลอดตาเดียวครับ แต่ว่าผมเคยลงไปแล้วละรอบหนึ่งแล้ว เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม แต่ว่ามื้อนี้ผมมาให้ดูเปรียบเทียบคู่กัน กับเป็นบักพร้าวหลอดอีกแบบหนึ่ง คือแบบนี้แหละครับ อันนี้ก็เป็นคต เขาเอิ้นคตตาไม้ไผ่ครับ งาม รูปทรงเหมือนงวงช้างครับ รูปทรงแปลกครับ ของหายาก บ่แม่นของหาง่ายเด้ คันแต่เฮาบ่มัก บ่ชอบอีหลี บ่แสวงหา บ่ค้นคว้าอีหลี ก็สิบ่พ้อ ก็สิบ่เห็นนะครับ ต้องผู้คนมักอีหลี คนชอบอีหลีก็จั่งสิพ้อเก็บสะสมครับ งามสวย <coughs> มื้อนี้ผมก็บ่ได้มีหยังหลายดอก ก็มีสามอย่างนี่ล่ะ มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า ผมก็อยากถามคือกันว่าบักพร้าวตัวนี้ มันแม่นคตบักพร้าวบ่ หรือว่าเป็นบักพร้าวหลอดรูปทรงแปลก แต่ว่าในตัวผมมีความเข้าใจว่าเป็นคตบักพร้าวล่ะครับ ครับผม ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวถ้ามีสิ่งที่ดีๆ แปลกๆ ผมก็จะมาลงให้พี่น้องเบิ่งชมอีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีครับ